สวัสดีครับ วันนี้ก็จับลงผสมอีกหนึ่งคู่ครับ ตัวใหญ่นั้นตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวผู้จะเล็กกว่า ตัวผู้ช่วงนี้ผอมต้อง ยังไม่ค่อยได้บำรุงครับ ไม่ได้อยู่บ้านเอง กลับมาตัวผู้ ไม่ค่อยอ้วนเลย ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ผมผสมไปแล้วรอบหนึ่งไม่ติดครับ อันนี้ก็รอดูครับว่าตัวเมียมันจะกัดตัวผู้หรือเปล่าครับ ก็เหมือนเดิมครับ วิธีเริ่มผสมก็ อย่างนี้ตัวเมียเขายังไม่ยกห่างก็ คอยดูครับ ว่าเขากัดตัวผู้ไหมอะไรไหม ถ้าเขาไม่กัดก็ถือว่าปล่อยผสมได้ครับ แต่เราก็ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องคอยเดินดู คอยสังเกตเรื่อยๆครับ ตัวเมียตัวนี้นิดห้าโลกว่ามั้งครับ ตัวผู้สี่โลกว่า ตัวนี้มัน ไม่รู้ว่าที่ผสมไม่ติดนี่มันเป็นเพราะว่ามันมันอ้วนด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่มันก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น แม่นี้ เมื่อผสมรอบที่แล้วไม่ติดผมก็งงเลย ตัวนี้ร้องตัวร้องข้างๆร้องตามเลย ไอตัวผู้มันหื่นครับไอตัวนี้มันสายหื่น แบบนี้คือเขายังไม่ได้แบบกัดจริงนะครับ แต่ยังคู่นี้ต้องสังเกตเรื่อยๆครับ เพราะตัวเมียมันใหญ่กว่าเยอะ ให้มันกินก่อนครับ พักให้มัน ให้มันพักกินก่อนให้ใจเย็นๆก่อนครับ ไปแล้วคาบข้าวโพดไปแล้วครับ นี่ตัวเมียมันใหญ่กว่าครับ แล้วมันก็ผสมยากหน่อยครับ ตัวเมียมันใหญ่ตัวผู้มันเล็กกว่า ตัวผู้ช่วงนี้มัน ตตอนผมมาอยู่นี่มันผอมไปเยอะครับ ปกติมันจะใกล้เคียงกัน ไม่ มันจะเล็กกว่ากันไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้ ตอนนี้ตัวเมียมันกลายเป็นตัวเมียมันใหญ่กว่าเยอะครับ ไอ้อย่างตัวผู้ที่มัน เห็นว่าเหมือนเหมือนมันกัดจริงๆมันไม่ได้กัดแบบ มันไม่ได้กัดแบบกัดให้เป็นแผลมันเหมือนแค่แบบ แต่ถ้าแบบนี้ก็ อาการแบบนี้เราก็ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยครับ ตัวเมียมันเหมือนจะไม่ค่อยยอม ต้องรอดูสักพักครับ ให้มันชินกันอะไรกันสักพักนะครับ แล้วก็มาดูใหม่ คอยเดินดูเรื่อยๆอะไรเรื่อยๆครับ ก็ ไว้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ